โอละพ่อ คดีพลิกแรง ธนชาตงัดหลักฐาน ป้ารีบถอนแจ้งความ ที่แท้เงินไม่ได้หาย จากกรณีเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ นางจันทนี หรทึก อายุ 67 ปี เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองปราจีนบุรี อ้างว่าเงินที่อยู่ในบัญชีธนาคารธนชาต จำนวน 72,222.67 บาท ซึ่งฝากไว้ตั้งแต่ปี 49 ได้หายไป ซึ่งจากการสอบถามของทางเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลหลักฐานจากทางธนาคารธนชาต ทั้งที่เป็นเอกสารและพยานบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ทำรายการและผู้อนุมัติ รวมทั้งสลิปการเบิกถอน เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับลายมือของลูกค้าผู้ร้องเรียน พบว่าบัญชีดังกล่าวเปิดมาตั้งแต่เป็นธนาคารนครหลวงไทย ก่อนควบรวมกับธนาคารธนชาต ต่อมานางจันทนีแจ้งความว่าสมุดบัญชีดังกล่าวหาย และนำบันทึกประจำวันไปขอออกสมุดใหม่จากนั้นได้ทยอยเบิกถอนเงินจากสมุดบัญชีเล่มใหม่จนเกือบหมด และบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลานาน ทางธนาคารจึงแจ้งขอปิดบัญชีไป แต่จากนั้นนางจันทนีไปพบสมุดบัญชีเล่มเก่าที่หายไป เข้าใจว่ายังมีเงินอยู่ จึงนำมาขอเบิกถอนและนำไปสู่การแจ้งความซึ่งธนาคารธนชาตนำเอกสารต่างๆ อาทิ หลักฐานการถอนเงินจากบัญชี และบันทึกแจ้งความเรื่องเอกสารหายให้พนักงานสอบสวน ทางตำรวจจึงเชิญตัวนางจันทนีมาตรวจสอบเอกสารที่ธนาคารนำส่งมา ก่อนยอมรับว่าตนหลงลืมจำไม่ได้ว่าถอนเงินไปเอง ไม่มีเจตนากระทำการให้ธนาคารเสียหายล่าสุดเมื่อวันที่ 14 มีนาคม พันตำรวจเอกประสานแก้วมหาสุริวงศ์ ผู้กำกับการสภ.เมืองปราจีนบุรี ได้เชิญตัวนางจันทนีหอระทึกพร้อมญาติ และนางสาวสุภลักษณ์ตั้งจิตศิลป์ ผู้อำนวยการอาวุโส งานสื่อสารและบริหารแบรนด์ ธนาคารธนชาต พร้อมเจ้าหน้าที่ธนาคาร มาร่วมพูดคุยและดูหลักฐานเกี่ยวกับยอดเงินในธนาคารที่หายไปซึ่งจากการพูดคุยทั้งสองฝ่าย ปรากฏว่าเป็นการหลงเข้าใจผิดของนางจันทนีที่ได้ทำการเบิกเงินออกไปแล้ว ป้าจันทนีได้มาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนว่า ป้าเคยฝากเงินไว้กับธนาคาร ต่อมาตรวจสอบพบว่าเงินในบัญชีได้หายไป ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ประสานไปยังธนาคาร เพื่อนำเอกสารหลักฐานมาให้ป้าดูในเบื้องต้น และจากการตรวจสอบของคุณป้าแล้ว ยืนยันว่าเป็นการหลงลืม และทั้งหมดเป็นลายมือของป้าเอง พันตำรวจเอกประสานกล่าวด้านนางจันทนีกล่าวว่าช่วงเวลา 12 ปีป้าได้หลงลืม พอได้มาดูเอกสารหลักฐาน พบว่าป้าได้ถอนเงินออกไปแล้ว ซึ่งการมาถอนแจ้งความในครั้งนี้ไม่ได้มีใครบังคับ ที่ถอนเพราะว่าหลักฐานของธนาคารตรวจสอบความจริงว่าป้าเป็นผู้ถอนเงินเอง ป้าอยากขอโทษธนาคาร ป้าตัวคนเดียวไม่มีอะไร อยากขอโทษธนาคารอย่าเอาผิดตนเลยขณะที่นางสาวสุภลักษณ์กล่าวว่าทางธนาคารไม่ได้นิ่งนอนใจเข้าไปตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่ยืนยันว่าเป็นธุรกรรมที่เกิดจากการกระทำของคุณป้าจันทนีเอง เนื่องจากเหตุการณ์10 กว่าปีแล้ว ทางธนาคารยังได้เก็บเอกสารหลักฐานไว้ มีทั้งเอกสารของธนาคารและเอกสารทางราชการ เอกสารที่ยืนยันคือการลงบันทึกประจำวันแจ้งความสมุดบัญชีธนาคารหายไปตั้งแต่ปี 50 แจ้งว่าสมุดบัญชีธนาคารหายไป เมื่อนำเอกสารทั้งหมดมาให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและคุณป้าตรวจสอบแล้วได้ถอนแจ้งความ ส่วนเรื่องการแจ้งความกลับนั้นต้องให้ผู้มีอำนาจระดับสูงเป็นผู้พิจารณาขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ